อ่าวิธีวัด ค่าแคปรันนะครับ ว่าเสียไม่เสีย เราตั้งย่าน ที่แคปมิเตอร์ก่อนนะครับ ตั้งมาให้หน่วยมันเป็น ไมโครฟาราดนะครับ ทีนี้เราวัดเนี่ย วัดให้ดูนะครับ มือเดียวนะครับนี่มือถ่ายถือกล้องไว้ ปึ๊บ อ่าปึ๊บจิ้มเข้าไปปึ๊บนะครับนี่สองขั้วนะครับ ค่าที่ได้ ไม่ขึ้นอะไรเลยครับ อ่า ไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้เราวัด capacitor ตัวที่มันดีอยู่นะครับ ปัดปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับนี่นี่ ค่าที่ได้ครับ หนึ่งจุดห้าหก ไมโครฟาราดนะครับปึ๊บ นี่ตรงตรงตรงสเปค หนึ่งจุดห้า ไมโครฟาราดนะครับอ่าวิธีการวัด ง่ายๆครับผมว่าเสียไม่เสียนะครับ อ่าขอบคุณครับ